พักฟื้นมาหลายวันข้าดีขึ้นแล้ว ขอบพระทัยที่เป็นห่วง งั้นก็ดี ท่านผู้
พลังงานอันอ่อนโยนดึงเสี่ยวเปิงขึ้นมาถังซานยิ้มแล้วกล่าวขึ้นฝ่าบาทไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้ถังซานจะรับการเคารพจากท่านได้อย่างไรเสี่ยวเปิงกล่าวขึ้นอาจารย์หากท่านยังไม่รับไหว้ก็คงไม่มีใครรับไหว้แล้วการคำนับของเสี่ยวเปิงในครั้งนี้ไม่เพียงเพื่อตนเองยังเพื่อกองทัพนับล้านและประชาชนผู้บริสุทธิ์นับพันนับหมื่นของจักรวรรดิเทียนโตอาจารย์ท่านก็รู้ว่าเมื่อวานข้ายังคิดที่จะสู้ให้ตายกันไปข้างในที่สุดตอนนี้ข้าก็พูดมันออกมาได้แล้วในตอนที่พวกเรารู้ว่ามีเทพปรากฏขึ้นในฝ่ายจักรวรรดิวิญญาณยุทธข้าก็เตรียมที่จะตายแล้วข้าอธิษฐานอยู่ในใจภาวนาขอให้อาจารย์กลับมาได้ทันท่วงทีแต่สงครามในวันนี้ข้ารู้ดีว่าคำอธิษฐานของข้านั้นโลภจนเกินไปแต่อาจารย์ท่านก็กลับมาจริงๆท่านที่กลายเป็นเทพสมุทรมาปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนในตอนที่จักรวรรดิเทียนโตต้องการท่านมากที่สุดใช้พลังเทพที่ไม่มีผู้ใดเทียบได้นำชัยชนะมาสู่จักรวรรดิเทียนโตพิชิตป้อมเจียหลิงครั้งหนึ่งข้าเคยตั้งตารอคอยฉากนี้แต่ไม่คิดว่ามันจะมาถึงเร็วขนาดนี้อาจารย์ศิษย์เสี่ยวเปิงไม่รู้ว่าควรจะขอบคุณท่านอย่างไรหากท่านยินดีเสี่ยวเปิงยินดียกบัลลังก์ให้กับอาจารย์ถังซานกล่าวขึ้นไม่ได้เด็ดขาดฝ่าบาทถังซานยื่นมือออกไปพยุงเสี่ยวเปิงขึ้นใบหน้าเปื้อนยิ้มเดิมทีเขาสามารถใช้พลังของตนเพื่อยับยั้งไม่ให้เสี่ยวเปิงคุกเข่าลงแต่เขายังคงยื่นมือออกมาเพื่อแสดงความเคารพของเขาต่อเสี่ยวเปิงถังซานกล่าวขึ้นสามารถคว้าชัยชนะในสงครามวันนี้ไม่ใช่เพราะถังซานเพียงผู้เดียวทุกคนที่นี่ล้วนมีความสำคัญโดยเฉพาะปีศาจเฒ่าแม้แต่ข้ายังตกใจเมื่อเห็นอสรพิษมรกตตูกูปอกล่าวขึ้นปีศาจน้อยอย่าคิดว่าเจ้ากลายเป็นเทพแล้วจะมาเยาะเย้ยตาเฒ่าอย่างข้าได้นะทุบเจ้าสักทีดีไหมถังซานกล่าวขึ้นปีศาจเฒ่าต่อให้ข้าหมดเรี่ยวแรงแล้วจะยังไงท่านพ่อท่านลุงและอาจารย์ของข้าล้วนอยู่ที่นี่เจ้าทุบข้าไม่ได้หรอกพูดเสร็จถังซานปล่อยมือที่จับเสี่ยวเปิงหันหลังกลับคุกเข่าทั้งสองข้างลงต่อหน้าถังเซี่ยวถังห้าวอาจารย์ใหญ่ไม่ว่าถังซานจะแข็งแกร่งเพียงใดไม่ว่าเขาจะเป็นมนุษย์หรือเทพเรื่องบางเรื่องนั้นไม่มีทางเปลี่ยนแปลงอาจารย์ที่เขาเคารพที่สุดพ่อที่เขารักที่สุดนั้นยังคงเป็นผู้อาวุโสของเขาอยู่เสมอเมื่อเห็นถังซานคุกเข่าเสี่ยวเปิงก็คุกเข่าลงเช่นกันครั้งนี้ถังซานไม่ได้ยับยั้งเขาและเมื่อเสี่ยวเปิงคุกเข่าลงแม่ทัพเหล่านั้นก็รีบคุกเข่าลงทันทีตอนนี้ในสายตาของถังห้าวมองเห็นเพียงถังซานมองลูกชายที่ใบหน้างดงามดุจหยกประดับกวานผมยาวผิวสวยสายตามีเพียงความอ่อนไหว ในเวลานี้คนเหล็กผู้มีชื่อเสียงที่สุดในโลกวิญญาจารย์ได้หลั่งน้ำตาออกมาแล้วครั้งหนึ่งเขาเคยคิดที่จะให้ลูกชายของเขาเป็นเพียงคนธรรมดาตอนนี้เขายังคงจำได้ดีตอนที่ถังซานยังเด็กคอยต้มโจ๊กให้เขากินทุกวันในตอนนั้นในบ้านมีข้าวสารเพียงน้อยนิดโจ๊กที่ถังซานต้มทุกวันแต่เขากลับกินเพียงแค่น้ำที่อยู่ด้านบนเหลือเม็ดข้าวด้านล่างไว้ให้กับถังห้าวตอนนั้นถังซานยังไม่ทันจะ6 ขวบเลยเสี่ยวซานโตแล้วจริงๆเขาโดดเด่นถึงเพียงนี้ศิษย์เก่งกว่าอาจารย์เสียอีกเขาได้เหนือกว่าข้าไปไกลแล้วในตอนนี้ใจของถังห้าวไม่ใช่ความสุขแต่รู้สึกติดค้างลูกชายของเขาในช่วง10 กว่าปีมานี้ที่ลูกชายสามารถมีวันนี้ได้ล้วนเป็นผลจากความเพียรพยายามของตัวเขาเองที่คนอื่นเห็นคือความแข็งแกร่งระดับเทพของเขาในตอนนี้แต่จะมีสักกี่คนที่ได้เห็นเบื้องหลังความเป็นเทพถังซานต้องทุ่มเทมากแค่ไหนในช่วง20 กว่าปีมานี้ถังห้าวจินตนาการได้ว่าเบื้องหลังของทุกสิ่งในวันนี้ถังซานรอดตายมาตั้งกี่ครั้งกี่ครั้งแล้วที่เขายืนอยู่บนขอบของความตายเสี่ยวซานทันใดนั้นถังห้าวก็ลุกขึ้นก้าวไปข้างหน้าดึงถังซานขึ้นจากพื้นอย่างรวดเร็วลากเขาเข้าสู่อ้อมกอดดุจเหล็กกล้าด้วยอุปนิสัยของถังห้าวเขาไม่มีทางเอ่ยถ้อยคำแสดงความรักออกมาแต่อ้อมกอดของเขาและหยาดน้ำตาที่ไหลพรั่งพรูออกมาได้บอกหลายสิ่งหลายอย่างแก่ถังซานแล้วถังซานก็โอบกอดพ่อของเขาไว้แน่นเช่นกันเขาไม่ได้ร้องไห้แต่เม้มริมฝีปากไว้แน่นแววตาของเขาตื้นตันไม่แพ้ถังห้าวแม้จะเป็นมนุษย์จากสองโลกแต่ถังห้าวเป็นพ่อเพียงคนเดียวในใจของเขาพ่อนั้นสูงส่งเสมอในใจของลูกเมื่อยังเล็กเด็กๆทุกคนมีพ่อเป็นวีรบุรุษอันดับหนึ่งในดวงใจถังซานเองก็ไม่เว้นแม้แต่ในตอนที่ถังห้าวเป็นคนขี้เหล้าถังซานก็ไม่เคยดูถูกพ่อของเขาเองการได้รับการยอมรับจากพ่อนั้นเป็นสิ่งที่ลูกชายหวังที่จะครอบครองเป็นที่สุดถังซานกล่าวขึ้นท่านพ่อท่านและท่านแม่เป็นผู้ให้ชีวิตแก่ถังซานเป็นพระคุณที่ชั่วชีวิตนี้ถังซานไม่อาจตอบแทนได้หมดชีวิตของถังซานเป็นของพวกท่านทุกสิ่งที่ถังซานได้รับล้วนเป็นของพวกท่านถังซานเข้าใจความคิดของถังห้าวจึงปลอบโยนพ่อของเขาอย่างตรงไปตรงมาถังห้าวเงยหน้าขึ้นมือทั้งคู่จับไหล่ของถังซานอย่างหนักแน่นมั่นคงจ้องมองใบหน้าหล่อเหลาของลูกชายและพยักหน้าอย่างแรงถังห้าวกล่าวขึ้นเจ้าเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม้ว่าถังซานจะควบคุมอารมณ์อยู่เสมอแต่เมื่อเขาได้ยินคำพูดเหล่านั้นของถังห้าวน้ำตาก็ไหลพรั่งพรูออกมาไม่อาจกั้นไว้ได้อีกต่อไป เสี่ยวซานเจ้ายังเป็นความภาคภูมิใจของอาจารย์เช่นกันความภาคภูมิใจตลอดทั้งชีวิตอาจารย์ใหญ่เดินมาข้างถังห้าวมองไปยังถังซานเขาดูตื่นเต้นยิ่งกว่าถังห้าวเสียอีกอาจารย์ใหญ่อบรมบ่มเพาะเทพขึ้นมาองค์หนึ่งถังห้าวปล่อยมือทั้งสองข้างและถอยไปเล็กน้อยยกถังซานให้กับอาจารย์ใหญ่ถังห้าวกล่าวขึ้นตาเจ้าแล้วถังซานคุกเข่าลงกับพื้นอีกครั้งคุกเข่าลงตรงหน้าอาจารย์ใหญ่เสี่ยวซานในตอนที่อาจารย์ใหญ่คิดจะเอื้อมมือไปหลังเขากับถูกถังห้าวคว้าไว้ถังห้าวกล่าวขึ้นอาจารย์ใหญ่นี่เป็นสิ่งที่เจ้าสมควรได้รับเจ้าทุ่มเทกับเสี่ยวซานมากกว่าพ่ออย่างข้าเสียอีกพ่ออย่างข้าไม่คู่ควรแต่อาจารย์ใหญ่อย่างเจ้านั้นโดดเด่นที่สุดหากไม่มีเจ้าก็ไม่มีเสี่ยวซานในวันนี้อาจารย์ใหญ่ถูกถังห้าวหลังไว้เขาจะหลุดพ้นได้อย่างไรทำได้เพียงมองถังซานก้มลงกราบ3 ครั้งและคำนับ9 ครั้งถังซานไม่ได้ลุกขึ้นเขาเงยหน้ามองอาจารย์ใหญ่ขอบตาแดงก่ำถังซานกล่าวขึ้นอาจารย์มีคำพูดบางคำที่เสี่ยวซานอยากพูดมานานแล้วแต่เสี่ยวซานได้แต่คิดว่าตัวเองยังไม่มีคุณสมบัติพอเพราะข้ายังไม่อาจขึ้นสู่จุดสูงสุดของวิญญาจารย์เสี่ยวซานได้แต่รอคอยโอกาสในวันนี้ตอนนี้เสี่ยวซานทะลุระดับ100ไปแล้วและได้สืบทอดตำแหน่งเทพสมุทรมันถึงเวลาแล้วอาจารย์ใหญ่ชะงักไปคู่หนึ่งเห็นได้ชัดว่าเขาไม่รู้ว่าถังซานจะพูดอะไรขอบตาของถังซานแดงก่ำถังซานกล่าวขึ้นอาจารย์ท่านทนทุกข์มาทั้งชีวิตและยังไม่มีลูกทุ่มเททุกสิ่งเพื่อถังซานแม้ว่าท่านจะไม่ใช่พ่อแท้ๆของข้าแต่ในใจของถังซานท่านได้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนั้นมานานแล้วท่านพ่อโปรดรับการคำนับจากถังซานพูดจบถังซานก็คำนับลงไปอีกครั้งโขกศีรษะลงบนพื้นแรงๆ3 ครั้งก่อนหน้านี้ที่เขาคำนับคืออาจารย์ตอนนี้ที่เขาคำนับคือพ่อเสี่ยวซานเป็นดังที่ถังห้าวกล่าวอาจารย์ใหญ่นั้นทุ่มเทให้กับถังซานมากกว่าเขามากในที่สุดถังซานก็นำคำพูดที่เขาเก็บงำไว้ในใจมาตลอดกล่าวออกมาในช่วงที่รุ่งโรจน์ที่สุดของเขาตั้งแต่ที่ถังซานคุกเข่าลงครั้งแรกเสี่ยวอู่ก็เดินมาด้านหลังเงียบๆและคำนับลงไปพร้อมกันอาจารย์ใหญ่มองถังซานร่างของเขากำลังสั่นไหวหากไม่ใช่เพราะมีถังห้าวคอยช่วยพยุงไว้เกรงว่าเขาคงจะล้มพับไปแล้วริมฝีปากของอาจารย์ใหญ่สั่นละลิกมองถังซานพูดไม่ออกแม้แต่คำเดียวยกมือทั้งสองข้างขึ้น ช้าๆวางลงบนไหล่กว้างของถังซานพางสะอื้นให้อาจารย์ใหญ่กล่าวขึ้นเสี่ยวซานอดีตที่ผ่านมาหลายสิบปีราวกับม้วนภาพปรากฏขึ้นในห้วงความคิดของอาจารย์ใหญ่เมื่อยังเด็กเนื่องจากการแปรผันวิญญาณยุทธทำให้เขาถูกเลือกปฏิบัติจากคนรุ่นราวคราวเดียวกันโง่หัวไม่ขึ้นอาจารย์ใหญ่จึงเติบโตมาเป็นคนเงียบขรึมเมื่อเขาเห็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันค่อยๆเติบโตไปทีละก้าวไม่รู้ว่าเขาอิจฉาแค่ไหนที่คนเหล่านั้นได้ครอบครองวิญญาณยุทธอันเป็นเอกลักษณ์ของตระกูลราชามังกรสายฟ้าในตอนนั้นเขาปิดกั้นตัวเองเพราะเหตุนี้เขาจึงจากไปอย่างเงียบๆทั้งที่ตอนนั้นเขายังไม่ทันเติบใหญ่หลังจากนั้นเขาได้พบกับหญิงสาวผู้เป็นที่รักที่สุดในชีวิตของเขาหญิงสาวผู้นั้นมาจากสำนักวิญญาณยุทธแต่เมื่อเธอเข้ามาในชีวิตของเขาอาจารย์ใหญ่ไม่รู้ฐานะของเธอแม้วิญญาณยุทธของอาจารย์ใหญ่จะแปรผันแต่อาจารย์ใหญ่ก็มีภูมิปัญญาที่คนธรรมดาไม่มีและมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับวิญญาณยุทธอย่างไม่มีที่เปรียบและเขาก็ค่อยๆตกหลุมรักหญิงสาวผู้นั้นหญิงสาวที่น่าทึ่งคนนั้นคือเทพธิดาในหัวใจของอาจารย์ใหญ่หญิงสาวผู้นั้นคือปีปีตงจักรพรรดิองค์ปัจจุบันแห่งจักรวรรดิวิญญาณยุทธแต่ไม่นานโศกนาฏกรรมก็มาถึงอยู่มาวันหนึ่งหญิงในดวงใจของเขาก็มาปรากฏตรงหน้ากล่าวกับเขาอย่างเย็นชาที่ข้าอยู่กับเจ้าก็เพียงเพื่อหลอกถามความเข้าใจในวิญญาณยุทธแต่ละประเภทของเจ้าเท่านั้นทุกอย่างระหว่างเราจบลงแล้วเพียงแค่ถ้อยคำง่ายๆทำให้หัวใจของอาจารย์ใหญ่แหลกสลายลงแล้วบาดแผลในใจของเขาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หายดีแต่ปีปีตงก็ได้จากเขาไปจริงๆและเขาก็ได้รู้ฐานะที่แท้จริงของปีปีตงเทพธิดาศักดิ์สิทธิ์ผู้สืบทอดตำแหน่งสังฆราชรุ่นต่อไปของสำนักวิญญาณยุทธจากนั้นเขาก็ได้พบกับหลิวเอ้อหลงและฟู่หลันเต๋อครั้งนี้ก็ยังคงเป็นโศกนาฏกรรมหญิงสาวคนที่สองที่เขารักกลับกลายเป็นลูกพี่ลูกน้องของตนเองตอนที่อาจารย์ใหญ่ต้องแยกจากหลิวเอ้อหลงเขาคิดได้เพียงสิ่งเดียวนั่นคือความตายในตอนที่เขาคิดที่จะจบชีวิตของตัวเองลงความคิดอีกอย่างหนึ่งทำให้เขายืนหยัดขึ้นได้ก่อนตายเขาต้องการพิสูจน์ให้ตระกูลราชามังกรสายฟ้าได้เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นคนไร้ประโยชน์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอาจารย์ใหญ่ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อค้นคว้าเกี่ยวกับวิญญาณยุทธเขาไม่กินไม่นอนมีเพียงตอนค้นคว้า ที่ทำให้เขาลืมความเจ็บปวดในอดีตจนกระทั่งเขาพบกับถังซานอาจารย์ใหญ่ยังคงจำได้ดีเมื่อเขาเห็นวิญญาณยุทธสมบูรณ์แต่กำเนิดของถังซานและตัดสินได้ว่าเขามีวิญญาณยุทธคู่ใจของเขาตื่นเต้นเพียงใดอาจารย์ใหญ่รู้ดีว่าโอกาสของเขามาถึงแล้วเขามีโอกาสพิสูจน์ตัวเองกับตระกูลของตนผ่านเด็กคนนี้ดังนั้นถังซานจึงกลายเป็นศิษย์ของเขาหากในตอนเริ่มแรกความคิดของอาจารย์ใหญ่คือพิสูจน์ตัวเองกับตระกูลเมื่อเวลาผ่านไปถังซานก็ยิ่งมีความสำคัญในใจของอาจารย์ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆแม้แต่อาจารย์ใหญ่เองก็ไม่รู้ว่าเขาถือว่าเด็กคนนี้เป็นศิษย์ของเขามาโดยตลอดหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่านี้สิ่งต่างๆแปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลาตระกูลราชามังกรสายฟ้าไม่มีอยู่อีกต่อไปในฐานะราชครูแห่งจักรวรรดิเทียนโตไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใครแล้วแต่ใจของเขายังคงว่างเปล่าแม้วันๆเขาจะอยู่กับหลิวเอ้อหลงแต่เงาในใจยังคงอยู่เสมอกระทั่งในเวลานี้ที่ถังซานเอ่ยเรียกเขาด้วยคำว่าท่านพ่อกำแพงในใจของอาจารย์ใหญ่ก็พังทลายลงในที่สุดเขาก็พบกับความหมายของการมีชีวิตอยู่ของเขาอีกครั้งหลังจากผ่านไป30 ปีเพื่อลูกชายของเขาเองต่อให้ต้องสละชีวิตเขาก็ไม่รีรอเด็กดีเด็กดีอาจารย์ใหญ่กำลังสั่นสะท้านและลูบหัวของถังซานหยาดน้ำตาไหลลินลงมาจากดวงตากล้ามเนื้อใบหน้าที่แข็งแกร่งของเขาถึงกับสั่นสะท้านพูดตามตรงว่าถังห้าวที่ยืนอยู่ด้านหลังเขายังรู้สึกอิจฉาเล็กน้อยแต่เขาไม่ได้ริษยาหากกล่าวได้ว่าเขามีบุญคุณในการเป็นผู้ให้กำเนิดถ้าเช่นนั้นอาจารย์ใหญ่ก็เป็นผู้มีบุญคุณในการเลี้ยงดูและอบรมสั่งสอนถังซานเป็นอาจารย์เพียงหนึ่งวันดังพ่อลูกกันตลอดชีวิตอาจารย์ใหญ่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้หลิวเอ้อหลงจึงเข้ามาช่วยดึงถังซานขึ้นเมื่อหลิวเอ้อหลงช่วยเช็ดน้ำตาให้กับอาจารย์ใหญ่และเธอก็ร้องไห้หลายปีมานี้ใครจะเข้าใจความสุขในใจของอาจารย์ใหญ่ได้ดีกว่าเธอฟู่หลันเต๋อกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำเสี่ยวกังนี่เป็นเรื่องน่ายินดีควรจะดีใจถึงจะถูกอาจารย์ใหญ่พยักหน้าอย่างแรงมองไปยังถังซานที่ตัวสูงกว่าเขาและถูกหลิวเอ้อหลงดึงขึ้นมาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นสะท้านเสี่ยวซานเรียกอีกทีสิถังซานกล่าวขึ้นท่านพ่อถังซานพุ่งไปข้างหน้ากอดอาจารย์ใหญ่ไว้แน่นเสียงเรียกที่ทำให้หัวใจของอาจารย์ใหญ่สั่นสะท้านดังขึ้นอีกครั้งอาจารย์ใหญ่กล่าวขึ้นดี ดีมากต่อให้ต้องตายชีวิตนี้ของข้าอี้เสี่ยวกังก็ไม่ได้อยู่อย่างไร้ประโยชน์ลูกชายข้ามีลูกชายแล้วท่ามกลางเสียงหัวเราะจู่ๆสีหน้าของอาจารย์ใหญ่ก็ซีดผาดเสียงหัวเราะของเขาก็หยุดลงอย่างกระทันหันและเขาก็ค่อยๆล้มลงท่านพ่อถังซานตกใจมากรีบเข้าไปกอดอาจารย์ใหญ่มือข้างหนึ่งกดลงบนหน้าอกของอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่เข้าสู่อ้อมกอดของถังซานลมปราณอ่อนมากอาจารย์ใหญ่กล่าวขึ้นเสี่ยวซานขอบใจเจ้ามากแม้ว่าข้าจะเดินมาถึงปลายทางของชีวิตแต่ข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะตายลงเช่นนี้ช่วยข้ากำจัดปีปีตงนี่คือความปรารถนาสุดท้ายของข้าถังซานกล่าวขึ้นไม่อาจารย์ท่านต้องไม่ตายท่านต้องไม่ตายนะอาจารย์ในยามวิกฤตถังซานถึงกับเปลี่ยนเป็นเรียกด้วยคำที่คุ้นเคยแววตาของเขาเปลี่ยนไปแล้วในตอนนี้ดวงตาคู่นั้นของถังซานได้กลายเป็นสีไพลินอย่างสิ้นเชิงพลังมหาศาลแห่งเทพสมุทรพวยพุ่งออกมาราวกับกระแสน้ำในพริบตาก็ห่อหุ้มร่างของอาจารย์ใหญ่ไว้ภายในอย่างสมบูรณ์และมันก็แข็งแกร่งขึ้นภายใต้พลังเทพของเขาระงับการทำงานทั้งร่างกายของอาจารย์ใหญ่ในช่วงวินาทีนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆอีกต่อไปเสี่ยวซานจะไม่ยอมให้อะไรก็ตามมาพรากชีวิตของท่านไปเด็ดขาดถังซานกล่าวด้วยความหนักแน่นพลังเทพสมุทรเริ่มหลั่งไหลเข้าสู่ร่างของอาจารย์ใหญ่พลังเทพทุกส่วนเริ่มหลอมรวมเข้าอย่างอ่อนโยนภายใต้การควบคุมของถังซานหลังจากพลังเทพหลอมรวมเข้ากับร่างของอาจารย์ใหญ่อย่างสมบูรณ์ท่าทางของถังซานก็ดูสุขุมขึ้นชีพจรหัวใจเป็นดุจที่เปราะบางที่สุดของมนุษย์อย่างไม่ต้องสงสัยหากเขาต้องการฟื้นคืนชีพของอาจารย์ใหญ่ก็จำเป็นต้องฟื้นฟูชีพจรหัวใจของอาจารย์ใหญ่ขึ้นมาใหม่พลังเทพสมุทรค่อยๆมาบรรจบกันถังซานค่อยๆถ่ายเทพลังชีวิตอันแสนบริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกายของอาจารย์ใหญ่ในขณะเดียวกันเขายกขาขวาขึ้นกรีดปลายนิ้วเลือดสีฟ้าทองลิ้นไหลออกมาถังซานกันหยดเลือดเหล่านี้ออกมาค่อยๆใส่ลงในปากของอาจารย์ใหญ่โดยไม่เสียเปล่าโดยใช้พลังเทพสมุทรของถังซานนำทางไปยังชีพจรหัวใจลมวสันต์พัดหวนคืนชีวาขาขวาของถังซานครอบครองกระดูกขาขวาจักรพรรดิเงินคามถึงแม้ว่าตอนนี้กระดูกวิญญาณชิ้นนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชุดเกราะเทพสมุทรไปแล้วแต่การดำรงอยู่ของมันทำให้กระแสเลือดในขาขวาของถังซานบรรจุไว้ด้วยทักษะของกระดูกขาขวาจักรพรรดิเงินคามไฟป่าไม่เผาสิ้นลมวสันต์พัดหวนคืนชีวาหลังจากวิวัฒนาการของกระดูกวิญญาณทักษะนี้ของถังซานไม่เพียงอ่อนลงแต่กลับแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเขากลายเป็นเทพดังนั้นเลือดที่ไหลออกจากขาขวาของเขาคือยาครอบจักรวาลอย่างไม่ต้องสงสัย นั่นคือเลือดของเทพภายในครึ่งชั่วยามนั้นทุกคนในกระโจมล้วนตกอยู่ในความเงียบงันทุกคนกำลังเฝ้ามองด้วยความประหม่าในที่สุดเมื่อแสงสีฟ้าจากมือของถังซานค่อยๆมาบรรจบกันอาจารย์ใหญ่ก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆและค่อยๆลืมตาขึ้นใบหน้าของเขาก็กลับมามีเลือดฝาดอีกครั้งเสี่ยวซานความรู้สึกผ่อนคลายอย่างบอกไม่ถูกแผ่ไปทั่วทุกส่วนของร่างกายอาจารย์ใหญ่ก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าเส้นลมปราณของเขายืดหยุ่นกว่าเมื่อก่อนหลายเท่าแม้แต่พลังวิญญาณก็เพิ่มขึ้นอย่างน้อย5ระดับถังซานพยุงอาจารย์ใหญ่ให้ลุกขึ้นและปามไม่ให้เขาพูดอะไรมากถังซานกล่าวขึ้นท่านพ่อท่านอย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้อย่าเพิ่งตื่นเต้นจนเกินไปพักผ่อนให้เพียงพอพรุ่งนี้ร่างกายของท่านก็จะฟื้นฟูกลับมาอย่างสมบูรณ์เมื่อถึงเวลานั้นพวกเราพ่อลูกค่อยคุยกันเมื่อเห็นแววตาเต็มไปด้วยความกังวลของถังซานอาจารย์ใหญ่ก็ยิ้มและพยักหน้าหลิวเอ้อหลงและเสี่ยวอู่รีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อพยุงอาจารย์ใหญ่ถังซานพาอาจารย์ไปส่งตรงทางเข้ากระโจมก่อนจะหันหลังกลับมาอีกครั้งร่างกายของอาจารย์ใหญ่ไม่มีปัญหาอะไรแล้วอีกทั้งถังซานยังทิ้งจิตเทพไว้บนร่างของอาจารย์ใหญ่ในกรณีที่เกิดอะไรเปลี่ยนแปลงเขาสามารถมาหาอาจารย์ใหญ่ได้ทันทีตอนนี้เขายังไปจากที่นี่ไม่ได้แม้ว่าป้อมเจียหลิงจะถูกทำลายลงแล้วแต่ยังมีหลายเรื่องที่ยังไม่เสร็จโดยเฉพาะการหลบหนีของเชนเล่นเซียวเป็นเหมือนน้ำที่ฝังอยู่ในใจของถังซานถังห้าวตบไหล่ถังซานไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วเสี่ยวซานเจ้าอย่ากังวลไปเลยถังซานพยักหน้าอย่างเงียบๆเสี่ยวเปิงก้าวออกมาข้างหน้าพาถังซานไปยังตำแหน่งที่นั่งหลักถังซานจึงนั่งลงอย่างไม่เกรงใจเสี่ยวเปิงไม่ได้นั่งลงแต่ยืนอยู่ด้านข้างถังซานถังซานกล่าวขึ้นเมื่อคู่ข้าไล่ตามเชียนเล่นเสี่ยวแต่ช้าไปก้าวหนึ่งจึงไม่พบร่องรอยของเธอน่าแปลกที่เธอและราชทินานามพรหมยุทธ์เหล่านั้นดูเหมือนจะหายวับไปในอากาศแม้แต่จิตเทพสำรวจของข้าก็ไม่สามารถค้นหาตำแหน่งของพวกเขาได้แต่ไม่ว่าอย่างไรตราบใดที่ข้าอยู่ที่นี่นางจะมาก่อกวนไม่ได้ฝ่าบาทท่านจะทำอย่างไรต่อไปเสี่ยวเปิงกล่าวขึ้นอาจารย์ตอนนี้ป้อมเจียหลิงถูกพวกเราทำลายลงแล้วพูดได้ว่าพวกเราได้พังประตูสู่จักรวรรดิวิญญาณยุทธแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือเราเกือบจะทำลายล้างวิญญาจารย์หลักของจักรวรรดิวิญญาณยุทธแล้วมันยากมากสำหรับพวกเราที่จะจัดระเบียบการต่อต้านที่มีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามสำนักวิญญาณยุทธมีภูมิหลังที่ลึกซึ้งเสี่ยวเปิงเชื่อว่าเราไม่สามารถดำเนินการอย่างเร่งรีบได้กองทัพทำสงครามกันมานานนอนกลางดินกินกลางทรายมาโดยตลอดเสี่ยวเปิงเตรียมที่จะให้กองทัพได้ปรับตัวในป้อมเจียหลิงสัก 2-3 วันจากนั้นติดต่อไปยังจักรวรรดิซิงหลัว ส่งคนไปช่วยพวกเขาโจมตีจากด้านหลังกองทัพจักรวรรดิวิญญาณยุทธที่กำลังปกป้องอยู่ที่นั่นรอให้กองทัพจักรวรรดิซิงหลัวบุกเข้าไปได้แล้วพวกเราสองจักรวรรดิทำข้อตกลงเพื่อใช้พื้นที่ตรงกลางกองทัพร่วมมือกันทำลายจักรวรรดิวิญญาณยุทธให้พังพินาศเพื่อไม่ให้มีปัญหาภายภาคหน้าถังซานพยักหน้าถังซานกล่าวขึ้นถ้าเช่นนั้นก็จัดการตามพระราชประสงค์ของฝ่าบาทเถอะทางด้านจักรวรรดิซิงหลัวให้กองทัพวิญญาจารย์ของพวกเราร่วมกับกองทัพถังเดินทางไปกับผู้แข็งแกร่งสัก 2-3 คนคนเยอะเกินไปก็ไม่ดีเสี่ยวเปิงหันมองไปทางผู้แข็งแกร่งทั้งหลายที่อยู่ในกระโจนเสี่ยวเปิงกล่าวขึ้นไม่ทราบว่าผู้แข็งแกร่งท่านใดยินดีออกเดินทางทุกคนแทบจะพูดออกมาพร้อมกันถังซานกล่าวขึ้นตามพระบัญชาของฝ่าบาทอันที่จริงตามมุมมองของข้าปีศาจเฒ่าไปเพียงคนเดียวก็พอแล้วเพียงแค่เขาแทรกซึมเข้าไปภายในกองทัพของศัตรูได้แล้วค่อยโจมตีด้วยพิษอีกครั้งศัตรูก็จะพินาศไปเองตูกูปอพูดอย่างไม่สบอารมณ์ปีศาจน้อยเจ้าจงใจล้อเลียนข้าใช่ไหมแต่เท่าอย่างข้าไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นอีกแน่หรือเจ้าจะตามข้าไปด้วยกันไปตามเช็ดก้นให้ข้าฮะเสี่ยวเปิงกล่าวขึ้นข้าว่าเอาอย่างนี้ดีไหมให้ท่านเจ้าสำนักถังเซี่ยวพร้อมด้วยศิษย์กว่า100 คนของสำนักห้าวเทียนรวมทั้งกองทัพวิญญาจารย์และกองทัพถังเดินทางไปก่อนดีไหมถังเซี่ยวพยักหน้าถังเซี่ยวน้อมรับพระบัญชาถังซานกล่าวขึ้นลูกพี่ใต้จูชิงเจ้าอ้วนพวกเจ้าก็ไปด้วยเถอะเช่นนี้จะได้เพิ่มความมั่นใจได้มากหน่อยฝ่าบาทน่าจะยังไม่ทราบใต้มู่ไปพี่ใหญ่ของข้าคือองค์ชายของจักรวรรดิซิงหลัวเสี่ยวเปิงมองไปยังใต้มู่ไปด้วยความตกตะลึงและมองเห็นความหมายอันลึกซึ้งในดวงตาของถังซานหัวใจของเขาก็แน่นตึงขึ้นเล็กน้อยและเขาก็เข้าใจอะไรบางอย่างใต้มู่ไปเหลือบมองไปทางถังซานด้วยความสงสัยเล็กน้อยใต้มู่ไปกล่าวขึ้นเสี่ยวซานถ้าเช่นนั้นพวกเราจะเดินทางไปพร้อมกับผู้อาวุโสถังเซี่ยวถังเซี่ยวกล่าวขึ้นเสี่ยวซานวันนี้ทัพของเราไม่ได้เสียหายอะไรมากพวกเราออกเดินทางพรุ่งนี้เช้าคงไม่สายเกินไปแก้ปัญหาแต่เนิ่นๆเพื่อกำจัดจักรวรรดิวิญญาณยุทธให้สิ้นซากเช้าวันรุ่งขึ้นถังเซี่ยวนำใต้มู่ไปจูจูชิงมาหงจิ้นและผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆรวมทั้งกองทัพวิญญาจารย์แห่งสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติคนอื่นๆนอกเหนือจากนิ่งเฟิงจื้อและราชทินานามพรหมยุทธ์ถังสองและศิษย์สำนักถัง 10,000 คนรีบออกเดินทางแม้ว่าจำนวนทั้งหมดไม่ถึง 20,000 คนแต่พูดได้ว่านี่คือกองกำลังที่ยอดเยี่ยมที่สุดของกองทัพเทียนโต ภายใต้การนำของสีราชชินนามพรหมยุทธ์คนเหล่านี้เพียงพอแล้วที่จะต่อกรอย่างซึ่งหน้ากับกองทัพวิญญาจารย์ทั้งหมดของจักรวรรดิวิญญาณยุทธเมื่อกองกำลังนี้เข้าร่วมกับจักรวรรดิซิงหลัวสถานการณ์ในสนามรบก็จะจบลงได้โดยง่ายทางด้านป้อมเจียหลิงเสี่ยวเปิงมีคำสั่งให้พักผ่อนและปรับโครงสร้างทัพเวลาคร่าวๆในการพักทัพอยู่ที่10วันตามแผนการของเสี่ยวเปิงคืออีก10วันให้หลังกองทัพเทียนโตจะเริ่มดำเนินการกวาดล้างจักรวรรดิวิญญาณยุทธที่ยังคงหลงเหลืออยู่เพื่อเตรียมตัวสำหรับการผนึกกำลังของสองจักรวรรดิแต่เวลาผ่านไปยังไม่ถึง3วันจู่ๆก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างกระทันหันรายงานในกระโจมเสี่ยวเปิงถังซานจอมพลเกอหลงและอาจารย์ใหญ่กำลังดูโต๊ะทรายที่ตั้งไว้เพื่อวางแผนการโจมตีทหารส่งสารรีบวิ่งเข้ามาและคุกเข่าลงเสี่ยวเปิงขมวดคิ้วเสี่ยวเปิงกล่าวขึ้นทำไมต้องตื่นตระหนกขนาดนี้ทหารส่งสารกล่าวขึ้นกราบทูลฝ่าบาทกองกำลังของจักรวรรดิวิญญาณยุทธกำลังมุ่งหน้ามายังป้อมเจียหลิงจะว่ายังไงนะพวกมันมาลนหาที่ตายงั้นหรือพวกมันมากันกี่คนและอีกนานแค่ไหนกว่ามันจะมาถึงหน้าป้อมเจียหลิงทหารส่งสารกล่าวขึ้นกราบทูลฝ่าบาทกองกำลังฝ่ายศัตรูมีไม่ถึงแสนนายดูเหมือนจะเป็นพวกที่หนีออกจากป้อมเจียหลิงหลังจากที่พ่ายแพ้แก่พวกเราในวันนั้นแม้ว่าความเร็วที่พวกมันมุ่งหน้ามาจะไม่เร็วเท่าไหร่อยู่ห่างจากป้อมเจียหลิง100 กว่าลี้กว่าจะมาถึงพวกเราถังซานลุกขึ้นยืนพร้อมกับขมวดคิ้วเชียนเล่นเสี่ยวนอกจากเชียนเล่นเสี่ยวแล้วเขาก็คิดไม่ออกว่ายังมีใครที่จะนำพากองทัพจักรวรรดิวิญญาณยุทธย้อนกลับมาที่ป้อมเจียหลิงได้อีกจอมพลเกอหลงหัวเราะเบาๆจอมพลเกอหลงกล่าวขึ้นท่านเทพสมุทรไม่แน่ว่าพวกมันอาจจะมาเพื่อยอมจำนนก็เป็นไปได้ไม่ว่าอย่างไรพวกเราขึ้นไปสังเกตการด้านบนกำแพงเมืองสักหน่อยหากเป็นกองกำลังกลุ่มเล็กๆก็เป็นไปได้มากที่จะยอมจำนนแต่คราวนี้มากันเกือบแสนคนแทบจะไม่ต่างจากจำนวนคนที่หลบหนีไปเมื่อวันนั้นทุกคนรีบขึ้นมาด้านบนกำแพงป้อมเจียหลิงเมื่อผู้แข็งแกร่งฝ่ายจักรวรรดิเทียนโตขึ้นมาถึงด้านบนกำแพงเมืองบังเอิญเห็นกองทัพจักรวรรดิวิญญาณยุทธที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกำลังใกล้เข้ามาอย่างช้าๆมองด้วยตากองทัพนี้ดูกระจัดกระจายไร้ระเบียบวินัยดูยังไงก็เหมือนม็อบเสียมากกว่านับประสาอะไรกับกองทัพเทียนโตที่รักษาการอยู่ในป้อมเจียหลิงถึงแม้ว่าจะมีอยู่เพียงแค่ 2-3 หมื่นคนเกรงว่ากองกำลังนี้ก็ไม่สามารถบุกทะลวงป้อมเจียหลิงเข้ามาได้จอมพลเกอหลงหัวเราะออกมาจอมพลเกอหลงกล่าวขึ้นดูเหมือนว่าข้าจะคาดการไม่ผิดพวกมันน่าจะมาเพื่อยอมจำนนเจ้าไม่กลัวว่าลมจะบาดลิ้นหรือไง ในตอนที่เสียงจอมพลเกอหลงเงียบลงนี่เองจู่ๆเสียงอันเย็นเยือกก็ดังขึ้นด้านบนป้อมเจียหลิงเมื่อได้ยินเสียงนี้คนอื่นอาจรู้สึกประหลาดใจแต่ถังซานหน้าถอดสีในทันทีลำแสงสีฟ้าทองสองสายพุ่งออกจากดวงตาทันทีจะเห็นว่าท่ามกลางกองทัพที่ดูยุ่งเหยิงของจักรวรรดิวิญญาณยุทธมีเงาร่างของคนสองคนพวกเขาไม่ได้พุ่งมาที่ป้อมเจียหลิงแต่ลอยอยู่บนท้องฟ้าสีของท้องฟ้าเปลี่ยนไปตามที่พวกเขากำลังลอยอยู่ครึ่งหนึ่งสีแดงทองอีกครึ่งหนึ่งสีม่วงเข้มแสงเงาสะท้อนอย่างแปลกประหลาดบนป้อมเจียหลิงเสียงอันเย็นเยือกนั้นดังขึ้นอีกครั้งถังซานออกมารับความตายคนอื่นอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ถังซานเห็นได้ชัดเจนว่าสองคนนั้นเป็นใครผู้ที่ลอยอยู่กลางอากาศเป็นแสงสีทองแดงนั่นคือเทพทูตสวรรค์เชนเล่นเสี่ยวอย่างไม่ต้องสงสัยตอนนี้ชุดเกราะทูตสวรรค์ของเธอฟื้นฟูกลับมาอย่างสมบูรณ์แล้วมองมาทางขวาด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ความรู้สึกข้างๆเชนเล่นเสี่ยวคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ร่างกายถูกห่อหุ้มด้วยชุดเกราะสีม่วงเข้มที่ส่องประกายใบหน้าม่วงช้ำและดูน่ากลัวจากโครงร่างและลมปราณของเธอถังซานจึงแยกแยะตัวตนของเธอได้คนผู้นี้คือจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิวิญญาณยุทธกล่าวให้ชัดคือเทพลากศกปีปีตงขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ EP หน้าครับ